สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria EP ที่ 9 แล้ววู้ฮู้ ก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมที่ได้ทำการฆ่าบอสเหล็ก 3 ชนิดนะครับผม แล้วก็มีแผนนะครับที่จะทำการลงไปสำรวจ dungeon โกเลมนะครับผม โดยที่ไม่ต้องพึ่งกุญแจนะฮะ แล้วก็จะทำการตามหาเลือดให้ครบ 500 maximum นะครับผม โอเค ก่อนอื่นนะครับผมจะมาลงกิจกรรมโจรสลัดบุกนะครับผม โอเค ก็ กิจกรรมโจรสลัดบุกเนี่ยก็จะเกิดหลังจากตอนที่ เราได้ทำการ ทุบเจ้า ที่ craft boss นะครับผม แล้วก็สามารถฟาร์มเจ้าที่เรียกกิจกรรมนี้ได้นะครับผมที่ Ocean นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเรียกกิจกรรมนี้เลยแล้วกันนะครับผม หลังจากการจบกิจกรรมนี้นะครับผมคุณก็จะได้เป็น NPC โจรสลัดนะครับผมซึ่งผมก็มีอยู่แล้วนะครับผมนี่เลย ก็ NPC นี้นะผมมาหลังจากตอนที่ผมจบกิจกรรมโจรสลัดบุกนะครับผม โอเค ก็กิจกรรมนี้ก็จะ ไม่ยากครับผมจบง่ายๆนะครับผมฆ่าพวกนี้ไปเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวเรียกแซลมอนมาช่วยดีกว่า นี่นะฮะ แล้วก็เรียกเมฆมาช่วยด้วยนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน damage อยู่ มาเลยมาเลยมาเลย ผมก็มี banner นะผม พวก banner พวกนี้ก็จะสามารถทำให้เราทำ damage กับศัตรูได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็รับ damage จากศัตรูได้น้อยลงนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย โอเค ก็ฆ่าไปเรื่อยๆครับผม กิจกรรมนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากนักนะครับผม ฆ่าไปฆ่าไป ง่ายๆง่ายๆไอ้พวกนี้ง่ายๆนี่นะผม mini boss นะผม มันเป็นคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวโจรสลัดนะครับผม หัวหน้าโจรสลัดอะหรือกัปตันนะครับผม ถ้าเกิดฆ่าแล้วมันก็จะมีตัวแบบนี้ออกมานะฮะ ก็ ระวังกันนิดนึงนะครับผม โอเค กิจกรรมก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปของที่ได้จากกิจกรรมนี้แล้วกันนะครับผม ก็แน่นอนครับผมได้เป็นที่เรียกแซลมอนนะครับผม ที่ช่วยในการทำ damage นะครับ เป็นโจรสลัดจิ๋วนะฮะ แฮ่เป็นไง น่ารักไหม โอเค แล้วก็ได้เป็นของเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปนะครับผม โอเคนะผมก็หลังจากที่ลงกิจกรรมให้ท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ทำการลงไปที่ jungle นะครับผมเพื่อไปสำรวจเจ้า dungeon golem นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันสักครู่เดียวครับผม อ่ะโอเคนะผมก็ได้ลงมาอยู่ที่ปราสาทโกเลมแล้วนะผมโอเคก็วิธีการที่เราจะเข้าไปโดยที่ไม่ต้องพึ่งกุญแจเนี่ยก็คือเราต้องมีเจ้าสิ่งนี้ก่อนนะผม แพลตฟอร์มนะผมแพลตฟอร์มแล้วก็เอาแพลตฟอร์มนะฮะมาวางไว้หน้าประตูแบบนี้ครับผม สามอันแบบนี้นะฮะแล้วก็ด้านหลังด้วยนะฮะผมแล้วก็ทำการใช้ค้อนทุบ ไปที่แพลตฟอร์มนะผมอันละครั้งอย่างนี้นะฮะเพื่อทำให้มันเป็นคล้ายๆกับรูปบันไดนะครับผมโอเคก็ทุบอันข้างหลังด้วยแบบนี้นะฮะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะผมแล้วก็สามารถเดินทะลุเข้าไปได้เลยนะผม แล้วเราก็สามารถทะลุโจมตีทะลุได้นะผมนี่นะฮะทำการกดลงครับแล้วก็เดินไปข้างหน้าแบบนี้ครับผม นี่นะผมเราก็จะเข้ามาแล้วนะ โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะผมเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยโอเคเดี๋ยวจะทำการเดินสำรวจไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะผม
2 hours later.
อ่ะโอเคนะผมก็จะมาสรุปของที่ได้จากในปราสาทโกเลมนะผมก็จะมีเจ้าสิ่งนี้นะผม Solar Temple Fragment นะผมแล้วก็ที่เรียกบอสเจ้า Solar Fragment นี้นะผมก็สามารถทำที่เรียกกิจกรรมโซล่าได้นะผม โดยการ craft ที่ Anvil นะครับผม Anvil ระดับ 2 นะ ก็ craft มาเลยครับผม นี่นะผมก็จะได้เป็นที่เรียกแบบนี้นะผม ก็วิธีการเรียกนะผมคุณจะต้องเรียกเฉพาะตอนเช้าแบบนี้เท่านั้นนะผมโอเคเดี๋ยวจะทำการลงกิจกรรมโซล่าให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมกดเลย นี่นะผม ก็เราก็ทำการลงกิจกรรมไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมาลุยกันเลยนะผมก็ ต้องระวังนิดนึงนะผมเพราะว่าในกิจกรรมโซล่าเนี่ยมีตัวอันตรายเต็มไปหมดเลยนะครับผมมีตัวบินบินนี้นะผมแล้วก็จะมี mini boss นะผมที่คล้ายๆกับตัวผีเสื้อกลางคืนนะผมมันก็จะมาโจมตีเรานะฮะค่อนข้าง damage แรงพอสมควรเลย
A few moments later.
นี่นะผมเจ้า mini boss นะผมเป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับผมเราก็ต้องรีบฆ่ามันนะผมไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะ drop เป็น Broken Hero Sword ให้กับเรานะผมโอเคโอเคฆ่ามัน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 อุ้ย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  นี่ก็ damage แรงนี่นะครับผมเจ้า Broken Hero Sword นะฮะก็สามารถนำมันไป craft เป็น ดาบแข็งแกร่งอย่างเช่นดาบนี้ได้นะผม นี่นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวกิจกรรมก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่กิจกรรมนี้จบแล้วกันนะผมโอเคไว้เจอกันสักครู่เดียวครับผมสรุปของที่ได้จากกิจกรรมโซล่านะผมก็จะมีประมาณนี้นะผมก็จะมีเจ้าเป็น เจ้าสิ่งนี้นะผมก็ ถือว่าเป็นของสวมใส่ที่ดีเลยทีเดียวนะผมโอเค แล้วก็เป็นเจ้าสิ่งนี้นะผมเมื่อเราสวมใส่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ในน้ำนะผมเราก็จะเคลื่อนที่ในน้ำได้แบบคล่องแคล่วลื่นปือลื่นปือเลยนะฮะ ก็ผมก็มีอยู่แล้วนะผมนี่นะฮะ แล้วก็มีแน่นอนครับผม Broken Hero Sword นะครับผมก็คือ เราจะได้นอก เฉพาะตอนที่เราฆ่าเจ้าตัวผีเสื้อกลางคืนเท่านั้นนะครับผมโอเค ก็จะนำเจ้า Broken Hero Sword นี้นะผมมารวมกับ อาวุธที่ได้จากการ craft โดยแร่ของแร่บอสเหล็กนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็มารวมกับเจ้า Hero Broken Hero Sword นะผมก็จะได้เป็นTrue Excalibur อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> อ่านยากนิดนึงนะผมนี่นะฮะก็ damage ก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะผมก็ จะนำสองดาบนี้นะผมมารวมกันทำเป็นTerra Blade นะผม นี่นะผมก็เราก็ได้ทำการครอบครองดาบ Terra Blade เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม damage เหรอก็ค่อนข้างแรงนะผมการโจมตีก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ปล่อยลำแสงดาบออกไปนะผมซึ่งเป็นอะไรที่รัวมากๆแล้วก็แรงมากๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม โอเคก็หลังจากนี้นะผมก็จะทำการ ตามหาหัวใจให้ครบ 500 แล้วกันนะผมแล้วก็จะมาจบEP นี้แล้วกันนะผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันสักครู่เดียวครับผม
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Day 2.
อ่ะโอเคนะผมก็ได้ทำการไปตามหาเจ้าหัวใจทองนี้มาจนครบแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาใช้กันเลยดีกว่านะผมมากดให้หัวใจเต็ม maximum 500 กันเลยดีกว่าครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว10ดวง ปึ๊บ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 เรียบร้อยครับผมตอนนี้ผมก็มี maximum เลือด 500 แล้วนะผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยทีเดียวก็ใช้เวลานานมากนะผมในการตามหาเจ้าหัวใจทองนี้นะฮะโอเคก็ part นี้ก็จะมีประมาณนี้นะผม
Derp, derp,
Derpity derp derp.
derp, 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 derp,
Derp derp diddy derp.
derp, derp, derp.
โอเค มาลงกิจกรรมอาร์มี่กันเลยมาเลยมาเลยมาเลย มาดูกันรอบที่ 7 นะครับผมจะเป็น mini boss อะไรนะครับผม น่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นมาเลยมาเลย 3 2 1 0 ไป ดูกันซิว่ามีอะไรใหม่ครับยังไม่มีอะไรมาปรากฏนะฮะ ผมยังไม่เห็นอะไรใหม่ครับผมตอนนี้ ยังไม่มีเอ้ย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 เยอะโอ้ยเฮ้ยอะไรยักษ์เหรอโอ้ยยักษ์มา ยักษ์บุก <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดโหดอุ้ยโหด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  โอ้ยโหดมากโหดมากโหดมาก เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะมากันเยอะมากันเยอะเดี๋ยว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  อุ้ยอุ้ยโหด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  อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อุ้ยมีเป็นยักษ์นะครับผม โอ้โหเป็นยักษ์ตาเดียวครับเป็นยักษ์ไซคลอปนะครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย slow โดน slow นี่ตายไปดิ นี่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 มาอีกแล้วโอ้โหมันเยอะมากเลยนะฮะยักษ์พวกนี้ ตายซะตายซะนี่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  เขามีดาบเทเลเบตนะเว้ยเขาไม่กลัวหรอก อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง โหเยอะมากเยอะมากเยอะมาก ตัวมันรอบตัวครับเยอะมากมากมาอีกแล้วมาอีกแล้วยักษ์พวกนี้ โอ้ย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 เดี๋ยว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  นี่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 เรียบร้อยครับผม ก็จบกิจกรรมอีกรอบแล้วนะผมแหมถือว่ารอบนี้มียักษ์นะครับผมยักษ์มาใหม่นะฮะ เป็น mini boss ยักษ์นะครับผมโอเค โอ้ยอืดหนืดนะครับหนืด เก็บของก่อนอุ้ย drop อะไรมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอ้โห drop อาวุธนะฮะผมแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเป็นอาวุธหอกนี่อุ้ยอย่างเท่เลยนะผม แล้วนี่ก็เป็นอาวุธดาบ144 damage โหถือว่าแรงมากนะผมแล้วก็ drop เป็นอาวุธธนูด้วยนะฮะเฮ้ย ธนูอะไรเนี่ยอย่างเท่เลยนะฮะ โหสุดยอดไปเลยนะผม เดี๋ยวขอเล่นสักครู่นะครับผมอุ้ยธนูอย่างเท่เลยครับผม เหมือนมันมีนกฟีนิกซ์ยิงออกไปนะครับผมถือว่า เจ๋งครับเจ๋ง แล้วก็มีหอกนะครับผม เนี่ย เฮ้ยหอกอย่างเท่เลยนะครับผม เฮ้ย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  มาดิมาดิหอกมันมีอะไรพิเศษปะเนี่ย Summoner Jungle it his อ๋อก็ถ้าเกิดโจมตีโดน enemy แล้วมันจะ spawn เอ้ยมันจะ summon โอ้ <gasps> ตัวอะไรอ่ะ มันเหมือน summon ใน มังกรออกมานะผม หัวมังกรอ่ะ แล้วก็มี Melee damage critical power as it is swing to enemies คืออะไรอ่ะ มาลองดูกันนะฮะ ว้าว <laughs> EP นี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ลงกิจกรรม Army สนุกๆนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้านะผม part ต่อไปก็จะทำการฆ่าบอสใน jungle นะครับผมที่มีชื่อว่าแพทเทรานะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะผมสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ